คุณแม่และคุณลูก ทั้งสอง พักผ่อนสักครู่ดูเวลา เห็นว่าเวลาพอสมควร จุลัยจึงปรารภกับคุณแม่ว่าคุณแม่เจ้าขา ลูกอยากจะไปเที่ยวลูกดาวพฤหัส แม่ก็ตอบว่าเป็นของไม่ยาก ความจริงการทำสมาธิต้องฝึกให้คล่อง แม่ถามว่าเวลานี้ลูกจะเห็นภาพพระ และเป็นพระพุทธรูปก็ดีพระสงฆ์ก็ตามและรูปพระพุทธเจ้าก็ตามในอกมีไหม จุลัยก็บอกว่าขณะที่แม่คุยอยู่ก็ดี พักก็ตามเห็นสว่างตลอดเวลา แม่ก็ถามว่าถ้าคิดว่าจะไปดาวพฤหัส ก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกันจับภาพพระพุทธรูปภาวนาให้ใจเข้านึกถึงภาพท่านให้ใจออกนึกถึงภาพท่านให้เห็นชัด แล้วก็ภาวนาตาม ว่าพุทโธก็ตามสมาระหังก็ตามหรือว่านามปะทะก็ตามตามชอบใจ ลองจับอนาปานุสติคือลมหายใจเข้าออกดูทีนี้ เลยก็เริ่มจับพอนึกจะจับภาพลมหายใจเข้าเท่านั้นเอง ก็ปรากฏว่าภาพของจุลัยเป็นลอยเหนือดาวพฤหัส พร้อมกับแม่ยืนอยู่ข้างๆจุลัยก็ถามคุณแม่ว่านี่ได้มาได้ยังไงเจ้าค่ะ แม่ก็ตอบว่าการคล่องของสมาธิ ถ้าจิตมีอารมณ์ว่างจากกิเลส สภาพก็เป็นอย่างนี้ ถ้าเราคิดก่อนภาวนา ถ้าคิดก่อนตั้งอารมณ์คิดว่าจะไปไหน เวลาที่ภาวนาจริงๆก็ไม่ตั้งไม่คิดถึงเรื่องนั้นจับอาการภาวนาตามตามปกติ เมื่อจิตมีสภาพมีกำลังเต็มแรงจิตจะพุ่งออกมาเอง จุลัยก็ถามแม่ว่าเวลาที่จิตพุ่งออกมาไม่รู้ตัวหรือ แม่ก็ตอบว่าไม่รู้ตัว แต่ความจริงที่จุลัยทำนี่ยังถือว่าช้าเกินไป จุลัยก็ตกใจถามว่าที่จับอนาปาคือให้ลมหายใจเข้าไปทางใจออกช้าเกินไปหรือคุณแม่ แม่ก็ตอบว่าใช่ยังช้าเกินไป ถ้าคนมีการคล่องตัวจริงๆเขาคิดว่าจะไปไหนไปได้ทันทีทันใดโดยไม่ต้องตั้งอารมณ์ เพราะอารมณ์ทรงตัว คำว่าอารมณ์ทรงตัวคือว่าเวลาที่ต้องการจะไปไหนจะรู้อะไรก็ตาม เวลานั้นจิตจะว่างจากกิเลสทันที และความเป็นทิพย์เต็มกำลังก็เคลื่อนได้ทันทีทันใดโดยไม่รู้สึกตัวเหมือนกัน เราก็แปลกใจคิดว่าขนาดนี้เรายังถือว่าเร็วแล้วแม่จะบอกว่าช้า จุไรก็ถามว่าเวลาที่คุณแม่อยากจะรู้ เวลาที่คุณแม่อยากจะเห็นคุณแม่อยากจะไปไหน คุณแม่ตั้งใจยังไง คุณแม่ก็ตอบว่าแม่คิดจะไปไหนก็ไปทันที อยากจะรู้อยากจะเห็นอะไรก็เห็นได้ทันทีทันใดแต่การเห็นบรรดาลูกรัก จะต้องระมัดระวังถ้าเห็นภาพอย่างใดอย่างหนึ่ง จงอย่าลืมนึกถึงพระพุทธเจ้า ทางจิตเห็นภาพพระพุทธเจ้าเขาไว้ จับภาพพระเจ้าให้ทรงตัวให้มั่นคง แล้วก็ตั้งใจถาม ว่าภาพนี้เป็นอย่างนั้นจริงไหม ให้ถือความรู้สึกของใจเป็นเกณฑ์ ถ้าความรู้สึกของใจบ่อยไงให้เชื่ออย่างนั้นทันที ทางนี้เพราะเวลานั้นใจเป็นทิพย์ ใจว่างจากกิเลสใจย่อมรู้ถูกต้องเสมอ เธอก็ถามแม่ว่าขณะที่ใจว่างจากกิเลสใจเป็นทิพย์ การเห็นพระพุทธเจ้าพระเจ้ามาจริงหรือไม่ แม่ก็ตอบว่าไม่มีความสำคัญท่านจะมาจริงหรือไม่มาจริงไม่ต้องคิด คิดแต่เพียงว่านี่คือพระพุทธเจ้าก็แล้วกัน สร้างความไม่มั่นใจเพียงเท่านั้นจะไม่มีอะไรผิด หลังจากนั้นไปจุไลก็มองไปดูโลกพฤหัส และดาวพฤหัสบดีก็ถือว่าเป็นโลก เป็นดาวที่มีความดวงใหญ่มากกว่าทุกดวง ถ้าจะเทียบกับดาวดวงอื่นก็เหมือนกับช้าง ช้างที่ดอกคือช้างใหญ่ ยืนอยู่กลางฝูงวัวฉะนั้นไม่ต่างกัน เมื่อมองดูรอบๆยืนอยู่ภายนอกจะไม่ถึงดวงดาว มองเข้าไปเห็นสิ่งที่หมุนรอบตัว เป็นคล้ายๆละอองเมฆ บางส่วนก็เป็นเมฆก้อน แต่ก็ไม่หนาทึบ สามารถเคลื่อนไหวและกระจายตัวได้ มีสภาพของลมแรงจัด หมุนไปอย่างแรง ก็รวมความว่าสิ่งที่มองจากโลก เห็นดาวพฤหัสว่ามีหมอกหรือมีสภาพหมุนของลมเป็นความจริง แต่การหมุนของหมุนของลมและก็เมฆที่ลอยไปเป็นหมอกอยู่ประเภทนั้นอยู่ไกลกับตัวดวงดาวมาก แค่นับถ้าจะนับเป็นฟิต ก็ต้องบอกว่าหลายหมื่นฟิต มันจะมีสภาพไกลกว่าเครื่องบินที่บินจากเหนือโลกไปสามหมื่นฟิต แต่ความจริงบินคือสูงขึ้นไปสามหมื่นฟิต ก็มองลงมาจะเห็นดาวไปเห็นเมฆเป็นก้อน เมฆดำก็ดีเมฆขาวก็ดีลอยต่ำคล้ายกับติดพื้นดิน แต่บรรดาเมฆละอองทั้งหลายที่มีลมพัดแรงอยู่ไกลกว่าเมฆประเภทนั้นกับผืนที่ดินของโลกมาก รวมความอาการมองจากที่ไกล ย่อมไม่ทราบความจริง แต่ความจริงที่ทราบก็คือว่าหมู่เมฆ และอองเมฆและหมอก หมุนไปมาเร็วอันนี้เห็นชัด แล้วก็ไปเห็นตัวโลกจริงๆ แต่โลกพฤหัสนี่อยู่ไกลดวงอาทิตย์ คำว่าไกลไม่ใช่สิ้นแสง หรือไม่มีแสงถึงมีแสงถึง คล้ายกับโลกมนุษย์และโลกชมพู เมื่อเข้าไปภายในม่านของเมฆหมอก ก็มาเข้าไปใกล้ ไปมุมเหนือ ต้องถือว่าเป็นมุมเหนือถ้าจับตามโลกมนุษย์ มุมนี้ปรากฏว่ามีหิมะมาก มีต้นไม้ต้นหญ้าหนาทึบเขียวชอุ่ม มุมนี้หนาวจัด บอกได้เลยว่ามุมนี้หนาวจัดคล้ายโลกพระศุกร์ แต่ความจริงโลกพระศุกร์ที่บอกนี่เพราะมองไปเห็นมาแล้ว จุไรเธอเห็นแล้วก็บอกว่าคล้ายโลกพระศุกร์ หลังจากนั้นก็เข้าไปใกล้ เข้าไปใกล้แต่คิดว่าถ้าเอาเนื้อมาด้วยวันนี้ จะต้องแข็งตายที่นี่แน่เพราะร่างกายไม่ชินกับความเย็น เรื่องความด้านทิศเหนือของดาวพฤหัส ก็ไม่ต่างกับขั้วโลกเหนือของดาวโลกมนุษย์ที่โลกชมพู มีน้ำแข็ง ไปดูน้ำค้างยังแข็ง ทุกสิ่งทุกอย่างเย็นเยือก ไปดูสัตว์หายาก และปรากฏว่ามีทะเล มีทะเลใหญ่ตอนท้ายดาวท้ายดาว คือคนที่เรียกว่ามหาสมุทร เป็นมหาสมุทรใหญ่ก็มีสภาพเป็นน้ำแข็ง แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ ท้ายดาวพฤหัสก็มีสัตว์ สัตว์พวกนี้แล้วก็มีคน คนพวกนี้เดินบนน้ำแข็งได้แบบสบายๆเขาเดินได้อย่างมีความสุข แล้วก็ไม่แสดงอาการหนาว มีสภาพเป็นปกติ แต่ว่าใช้เสื้อผ้าหนาตก แต่เดินในดวงหน้าดวงตาหน้าเขาเปิดเขาไม่ได้ปิดไม่ได้คลุม มันมีการร่าเริงมีหมวกหนามีเสื้อหนามีกางเกงหนา มีผ้ากางเกงแล้วหุ้มเท้าหุ้มหุ้มแข้ง มีรองเท้าหนาเดินแบบสบายๆ ครั้นเข้าไปใกล้ พวกเขาแทนที่จะแสดงการแปลกใจ หรือตกใจเขาก็ยิ้ม จุไรแสดงกายเป็นมนุษย์ทำภาพเหมือนสภาพมีเนื้อ ไปกับแม่สองคน แม่ภาพของจุไรจริงๆก็เป็นเด็กวัยจุกตัวเล็กๆแม่ตัวใหญ่ เข้าไปเขาส่งภาษาของเขาโบกมือโบกไม้โบเบเบฟังไม่ออก ก็ต้องใช้กำลังใจฟัง ถ้าใช้กำลังใจฟังทุกอย่างก็รู้เรื่องกันหมด เกิดความเข้าใจเพราะมีอารมณ์เป็นทิพย์ ก็สามารถสามารถพูดภาษาของเขาได้ก็ถามว่า เขาอยู่ที่นี่มีความสุขหรือ เขาบอกว่ามีความสุขดี ถามเรื่องการทำมาหากิน การปลูกข้าวเขาส่ายหน้า แต่ที่นี่มีการปลูกข้าวเขาถามว่ากินอะไร เขาว่าชี้ไปที่ต้นไม้ ต้นไม้มีผลมีมากมีตลอดปี อาศัยผลไม้เป็นอาหารบ้าง หัว พืชต่างๆที่อยู่ใต้ดินเป็นอาหารบ้าง เขามีความสุข ไปดูบ้านเขาอยู่ห่างๆกัน รู้สึกว่าในสถานที่นี้จะไม่มีการรบราฆ่าฟันกัน และคนทุกคนไม่มีใครถืออาวุธ แม้จะเดินเข้าป่าเปลี่ยวก็เดินมือเปล่า ถ้ามือถ้ามือถือก็หมายถึงว่าถือของกินถือของใช้ ก็ลงความว่าเห็นแล้วก็เดินไป จุไรก็แม่ก็พากันเดินต่อไป เดินขึ้นลอยลอยขึ้นเดินก็โลกรหัสที่ใหญ่มาก พอมาใกล้จะกึ่งของโลกรหัส ก็มีการแปลกใจ ที่เห็นบ้านเมืองใหญ่โตมาก มีความสวยสดงดงาม รู้สึกว่าเครื่องจักรกลต่างๆมีมาก คำว่าพระรหัสบรรดาท่านพุทธบริษัทและผู้ฟังเขาแปลว่าครู แต่คนในที่นี้ใส่เสื้อไม่หนา ไม่เหมือนขั้วโลก รู้สึกมีความเย็นสบาย มีความอุ่นพอสมควรเย็นไม่มากนัก เขาก็ประกอบอาชีพต่างๆด้านวิทยาศาสตร์ ด้านการช่างวิชาการทั้งหมดรู้สึกว่าเขามีความอุดมสมบูรณ์มาก เป็นดินแดนที่มีความรู้ทุกอย่าง เป็นว่าบ้านเมืองเขาก็มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรือง ถ้าจะถามว่ามีไฟฟ้าไหมก็ต้องตอบมีมากเต็มพื้นไปหมด ทุกสิ่งทุกอย่างเกือบไม่ต้องใช้กำลังคน ระบบต่างๆในเครื่องจักรกลนั้นเป็นระบบไฟฟ้าหมด ถ้าจะถามว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ ยังมองไม่เห็น ยังมองไม่เห็นอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆก็เห็นแต่ว่าคนเขาทำมาหากินเป็นปกติ มีการยิ้มแย้มแจ่มใส อุตสาหกรรมมีมาก ตลาดก็มีเยอะ รู้สึกว่าคนมีความสุข มองต่อไปภายตามกลางตรงกลางของดวงดวงดาวดวงนี้ รู้สึกว่าเป็นเขตอุตสาหกรรมมาก แต่สิ่งที่พอใจของตัวไรยังไม่มี นั่นคือว่าวัตถุต่างๆที่มีคุณค่าเป็นพิเศษ เธอก็หันมาถามแม่ บอกว่าคุณแม่เจ้าคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่ ทำไมไม่มีแร่ธาตุที่มีคุณค่าสูง แม่ก็ตอบว่าการมีโรงงานลูกรัก ต้องถือว่าต้องมีแร่ธาตุมาก ถ้ามีแร่ธาตุไม่มากโรงงานก็ไม่มี ฉะนั้นจึงพากันไปดูโรงงาน โรงงานของเขาใหญ่ เป็นโรงงานสำเร็จรูป โรงงานที่ขาดไปอย่างหนึ่งคือโรงงานฆ่าสัตว์ ในโลกนี้ไม่มีโรงงานฆ่าสัตว์ เธอถามว่าโลกนี้มีคนกินเจหรือ ก็ตอบว่าเห็นก็กินเนื้อสัตว์ แต่โรงฆ่าสัตว์ไม่มี ฉะนั้นแม่กับลูกสองคน จึงได้เดินเข้าไปหากลุ่มคน เห็นที่ว่าถือเนื้อสัตว์มา ก็ถามเขาว่าเนื้อสัตว์นี้ได้มาจากไหน เขาก็ตอบคนสี่ห้าคนเดินถือเนื้อสัตว์มาเพื่อทำอาหารเขาก็ตอบว่าได้มาจากร้านขายร้านขายเนื้อสัตว์ เธอทั้งสองก็ถามว่าร้านขายเนื้อสัตว์เขาได้เนื้อสัตว์มาจากไหน ไม่มีโรงฆ่าสัตว์เขาก็ตอบว่าที่นี่ไม่มีโรงฆ่าสัตว์ แต่การฆ่าสัตว์ในโลกนี้ไม่มี เพราะว่าโลกนี้ถือว่าคนกับสัตว์มีความรู้สึกเสมอกัน รักสุขเกลียดทุกข์รักชีวิตความเป็นอยู่เหมือนกัน ฉะนั้น จึงไม่มีใครข่มเหงกันแต่เนื้อสัตว์ที่ได้มากินนี้ ก็เป็นเนื้อสัตว์ที่ตายเอง สัตว์ป่าที่นี่มีมากตายแต่ว่าเนื้อสัตว์ไม่ได้มีขายทุกวัน บางครั้งบางคราวที่มีสัตว์ตายคนไปพบเข้าก็นำมาขาย เวลาไหนที่ไม่มีเนื้อสัตว์จะขายเขากินพืชพันธุ์ธัญญาหารผักต่างๆที่เป็นประโยชน์ เพื่อความว่าทราบว่าคนโลกนี้กินเนื้อสัตว์ แต่กินแต่เนื้อสัตว์ที่ตายแล้วไม่รบกวนกัน สมศักดิ์ศรีก็ดาวสัตว์ที่นั้นใช้นามว่าเป็นครู เมื่อครูยังมีพรหมวิหารสี่ที่เมตตาความรักกรุณาความสงสาร มุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยากันอุเบกขาวางเฉยไม่ซ้ำเติมกัน และครูก็ไม่มีอคติก็ไม่ไม่ลำเอียงเพราะความรัก ไม่ลำเอียงเพราะความโลภไม่ลำเอียงเพราะความโกรธไม่ลำเอียงเพราะความหลงไม่ลำเอียงเพราะความกลัว เห็นจะมากไปแล้วมั้ง ไม่ลำเอียงเพราะความรักไม่ลำเอียงเพราะความโกรธ ไม่ลำเอียงเพราะความหลงไม่ลำเอียงเพราะความกลัวไม่ลำเอียงสี่อย่าง เรื่องความว่าเขามีการทรงตัวความเป็นผู้ใหญ่ ความเป็นผู้ผู้ผู้คิดจะไล่เอียงซ้ายเอียงขวาก็ไม่มี สมศักดิ์ศรีดาวครู ต่อไปก็เดินต่อไปไปพบโรงงานที่มีความสำคัญ โรงงานโรงนี้ใหญ่โตมาก คนทุกคนในโรงงานโรงงาน รู้สึกว่าแต่งกายแปลก มีหน้าคลุมมือคลุมทั้งหมด ปรากฏว่าเป็นโรงงานที่เกี่ยวกับรังสีต่างๆ ท่านเข้าไปถามเขาเจ้าหน้าที่เขาอธิบาย ว่าโรงงานนี้เกี่ยวกับงานของรังสี รังสีใช้งานได้ทุกอย่างแต่ส่วนมากในโรงงานนี้เป็นโรงงานสันติ ใช้พลังงานต่างๆในการขับเคลื่อนบ้าง ใช้งานทุกอย่างที่มนุษย์ต้องการ ก็ลองความมาดูแล้วก็ยังไม่เป็นที่พอใจของจุไร จุไรก็ชวนแม่บอกไปหาสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่านี้ แม่ก็ตอบว่าถ้าต้องการมากกว่านี้ลูกต้องนึกถึงพระ ขออาราธนาพระขอบารมีท่านช่วย ว่าอะไรบ้างที่มีในโลกนี้ที่มีคุณค่ามาก แล้วก็เทียบเท่ากับเงินและทองของสำคัญมีที่ไหน ขอให้ท่านดลใจและแนะนำให้รู้ ที่เราก็ยกมือไหว้คิดถึงพระ ก็ปรากฏพระท่านมา ท่านยิ้มแล้วก็ตอบว่าจุไรลูกรัก ถ้ามาในเมืองอย่างนี้นะ มันไม่พบของจริง เมื่อที่เป็นวัตถุธาตุแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นมันไม่พบ การเข้ามาในเมืองทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ทำแล้วถลุงแล้วหมด ถ้าต้องการจริงๆต้องเข้าไปในป่า จุดแรกที่พระพามาก็เรียกแดนใกล้ร้อน แดนใกล้ร้อนแดนนี้เป็นแดนมุมหน้า เรียกว่าเป็นแดนมุมใกล้พระอาทิตย์ มีความร้อนแต่ว่าร้อนไม่มากนัก จุดที่พระชี้ไปมองที่แรก นั่นก็คือมีแร่ขาวโพลน แร่สีขาว แต่ขาวเป็นมัน มองลงไปลึกไปนิดรู้สึกมีสภาพคล้ายแก้ว มีความแข็งมาก พระท่านก็บอกว่าแร่ประเภทนี้ เป็นแร่ที่มีพลังงานหนัก ใช้งานในด้านสันติได้ดีมาก ถ้าใช้ในการรักษาโรคจะมีความเย็น ใช้ในการทำลาย จะให้เย็นก็ได้ให้ร้อนก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใช้กำลังรังสีทำลายชีวิต มันจะทำลายได้ดีสมิกดอย่างอื่นทั้งหมดที่ปรากฏมา เธอก็ถามว่าแร่ประเภทนี้ถ้าโลกมนุษย์เขาเรียกอะไร ท่านก็ตอบว่าโลกมนุษย์ไม่เรียกอะไรทั้งหมดเพราะไม่มีในโลกที่เราอยู่กัน แร่ประเภทนี้นั้นถ้ามีในโลกที่เราอยู่ ก็ปรากฏว่าใครเป็นคนมาทำได้ก่อนก็ทำลาย คนและสัตว์ในเขตอื่นหมด แต่ในที่สุดตนเองก็ต้องตาย เพราะโลกทั้งโลกจะอยู่เฉพาะคนกลุ่มเดียวพวกเดียวคนเดียวไม่ได้ ต้องอาศัยซึ่งกันและกันรังสีนี่ร้ายกาจมาก ต้องถือว่าเป็นแร่จุดดับชีวิตของสัตว์ได้อย่างสนิท เธอก็มองไปดูรอบๆบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลมาก แต่ยังไม่ปรากฏร่องรอยว่ามีใครเอาไป เธอก็ถามพระว่า แร่ประเภทนี้มีคนได้ไปแล้วอย่างมีคนรู้ไหม ว่าอานุภาพเป็นรายการใดในด้านทำลายพระท่านก็ตอบว่าเขาทราบ ในเมื่อเขาทราบเขาพิสูจน์แล้วเขาไม่ต้องการเขาเป็นของทำลายกันเขาไม่เอา แล้วอีกด้านหนึ่งเป็นด้านของสันติ เธอก็ถามว่าเขามีความต้องการไหม พระท่านก็ตอบว่าเขามีความต้องการเหมือนกัน แต่ว่าเขาพิสูจน์แล้วมีกำลังแรงมากเกินไป เขายับยั้งไม่เอาเอาแร่ที่มีกำลังพอดีพอดีที่ดีกว่านี้มีอยู่ หลังจากนั้นจุไลก็ถามพระ ว่าดินแดนทั้งหมดของโลกนี้ จะมีเมืองที่ปกครองกันเองมีไหม ท่านก็ตอบว่ามี ในเมื่อพระตอบอย่างนั้นเธอก็นึกในใจ ว่าแดนนี้ต่างกับดาวพุธ ดาวพุธไม่ต้องมีผู้ปกครองชาติ ไม่ต้องมีเวียบ้านไม่ต้องมีกำนันไม่ต้องมีนายอำเภอไม่ต้องมีผู้ว่าราชการจังหวัดไม่มีเมือง เป็นการปกครองกันเอง แต่ดาวพฤหัส ซึ่งจัดว่าเป็นดาวครู ต้องมีทุกอย่าง ก็หมายความว่าดาวโลกนี้และโลกและดาวนี้ต้องมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน จึงกราบเรียนถามพระท่านว่าโลกนี้มีการรบราฆ่าฆ่าฟันซึ่งกันและกันไหม ท่านก็บอกว่ายังไม่มี เขาอยู่ด้วยกันเป็นสุขที่ต้องมีผู้ปกครองเพราะต้องการรู้ขอบเขต ให้อยู่ในการวงการปกครองคือขอบเขตของกฎข้อบังคับ แต่กฎข้อบังคับหรือกฎหมายก็มีไม่มากเหมือนโลกเรา โลกของเรามีคนสร้างความทุกข์มาก มีการข่มเหงและเมร้ายกันมาก จึงมีกฎข้อบังคับมากโลกนี้ก็มีอย่างเดียวเขตของใครอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่น ไม่รุกรานกันทำมาให้กินอย่างมีความเป็นสุข และเธอเห็นว่าโลกนี้ไม่มีการสร้างอาวุธ มีการต่อสร้างแต่สิ่งที่ประกอบด้วยสันติทุกสิ่งทุกอย่างอะไรจะเป็นความสุขเขาสร้างอย่างนั้น ยวดยานพาหนะเขามีดีมาก เธอก็ถามว่าโลกนี้มีจรวดไหม พระท่านยิ้ม ท่านบอกจรวดนี่โลกนี้เขามีมานานแล้ว โลกชมพูเราเพิ่งมีเมื่อเร็วๆนี้ โลกนี้เขามีมานับแสนปี เธอก็ถามพระว่าจรวดก็เอาไปไหนกัน เขายิงเป็นดาวไหน พระท่านก็ตอบว่าดาวใดที่เขามีความต้องการ เขาก็ยิงจรวดไปดาวนั้นได้ส่งเครื่องพิสูจน์ไปด้วย นอกจากนั้นยานพาหนะ เมื่อ เมื่อยานเมื่อยานต่างดาวพาหนะต่างดาว คือก็สามารถมียานพาหนะเป็นโลกต่างๆได้ตามชอบใจ เธอก็ถามว่าในเมื่อเขาเป็นโลกต่างๆได้เขารบกวนชาวโลกต่างๆไหม พระก็ตอบว่าดาวนี้เขามีพรหมวิหารสี่ เขามีความรัก เห็นคนที่ไหนเห็นสัตว์ที่ไหนเขาก็รัก ถ้ามีความสงสารให้ใครมีความทุกข์เขาก็สงสาร เขามีมุตตาให้ใครได้ดีเขายินดีด้วยอย่างโลกของเรา สร้างยานพาหนะ ไปในไปในโลกต่างๆได้เขาเห็นเขารู้ เขาก็ดีใจที่เราทำได้แต่เขามีความรู้สึกว่าของเราเด็กเกินไป พอมีอายุห่างจากเขาเป็นแสนปี เธอก็ถามนะบอกว่าถ้าเช่นนั้น ยานพาหนะเรียกยานต่างดาวหรือพาหนะต่างดาวเนี่ย ที่ล่อนลงที่จันทบุรีพวกนี้ใช่ไหม พระก็ตอบว่าไม่ใช่ พวกนี้เข้าไปเป็นแค่ชม พระก็เลยบอกว่าถ้าเธออยากจะรู้ยานพาหนะพวกนี้เขามีอะไรบ้าง ไปกับท่าน ในที่สุดท่านก็ชี้ชมแร่ธาตุต่างๆไประหว่างทาง มีทั้งเงินมีทั้งแก้วมีทุกสิ่งทุกอย่างมันก็โลกมนุษย์และโลกต่างๆก็รวมความเรื่องแก้พันนาทรัพย์สินต่างๆก็ไม่ต้องว่ากัน เพราะเวลามันใกล้ดวงดาวตรงนี้อยากจะให้หมดซะวันนี้ ในที่สุดก็ไปพบโรงงานโรงหนึ่ง ใหญ่โตมากเขาสร้างยานพาหนะ ยานพาหนะใช้ในโลกของเขาก็ต่างแล้วก็ต่างดาวด้วย เรียกว่ายานต่างดาว สำหรับยานต่างดาวเท่าที่ปรากฏมีหลายประเภท บางประเภทมีคล้ายเครื่องมีสภาพคล้ายเครื่องบินแต่ใหญ่โตมาก ใหญ่โตมโหฬารปิดมิดสนิทหมด ข้างในมีอากาศสบายมีความเย็นมีความสุข ที่นั่งที่นอนสบายเครื่องมองไม่เห็น เขาปิด แต่ความอยากจะเห็นก็เห็นได้ เพราะว่าตามธรรมดาเข้าไปแล้วมองไม่เห็นเครื่องเหมือนเหมือนกับเครื่องบินของเรา แต่ว่าที่น่าแปลกใจเขาไม่มีถังน้ำมัน อันนี้เป็นยานจานต่างดาวประเภทหนึ่งคือไปเที่ยวในดาวต่างดาวต่างๆมีความเร็วสูงมาก และอีกประเภทหนึ่งมีจังหวะคล้ายจาน ด้านบนมีจังหวะคล้ายจาน แต่ใต้ของจานมีสภาพเหมือนกับเหมือนกับเรือ มีสภาพคล้ายเครื่องบินแต่รูปร่างจริงๆคล้ายเรือผิวน้ำ แต่ว่าเป็นยานพาหนะพิเศษมีสภาพต่างๆต่างคล้ายเครื่องบินแต่รูปร่างคล้ายเรือ แต่บนเรือจริงมีสภาพกลมคล้ายจานอันนี้แปลก เข้าไปแล้วยานประเภทนี้มีความสุขสำราญมากเป็นพิเศษ เนื้อที่กว้างขวางใหญ่โตมาก มีเจ้าหน้าที่เพียบพร้อมมีอาหารการบริโภคเพียบพร้อมมีความสุข แล้วก็ยานพาหนะอีกประเภทหนึ่ง ประเภทนี้เล็ก เป็นยานต่างดาวเหมือนกัน อันนี้คล้ายจานแท้ แต่ว่าเวลาเคลื่อนไหว เป็นจานสองชั้น <coughs> จานด้านบนจะหมุนจานด้านล่างจะโนดเฉยอยู่เฉย ถ้าจะว่ากันไปก็คล้ายหอ เฮลิคอปเตอร์ เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์ของเราปีกหมุนใบพัดหมุนตัวอยู่นิ่งๆนี่เป็นสภาพจานจะมีสภาพคล้ายปีกหมุน หมุนไปจะมีความเร็วมากแล้วก็มีไอด้านท้ายมีรังสีขับ กรองความว่าจุไลเห็นยานพาหนะสามอย่าง ก็แปลกใจ พระตำรวจว่าอยากจะถามความเร็วไหม เธออยากจะทราบว่าสมมติเขาเป็นโลกมนุษย์ จึงไปถามเจ้าหน้าที่ของเขา เจ้าหน้าที่เห็นแล้วก็แปลกใจรูปร่างหน้าตาก็เหมือนกับคนแต่ไม่เหมือนเขา เขาถามว่ามาจากโลกไหนพระก็ต้องตอบว่าคนพวกนี้สองคนนี้มาจากโลกชมพู เขาว่าที่ปฏิพระถามว่าท่านมาจากโลกไหน ท่านก็ตอบว่าฉันมาจากโลกไม่รู้จักดับ แล้วท่านก็ถามว่ายานพาหนะทั้ง มีความเร็วมากไหม จากดาวดวงนี้ไปดาวดวงโน้นทันทีมาที่โลกโลกมนุษย์ เขาบอกการไปดาวดวงนั้นจริงๆไม่เกินสามสิบชั่วโมงก็ถึง อรบรรดาลูกรักทั้งหลายชมแค่นี้ก็แล้วกันหมดเวลา เมื่อเขาเสร็จจะหมดขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาทุกคนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี